ที่ทำร้านอะไรนะครับ ก็คือจะไม่ได้กะจะทำเป็นบาร์ครับก็ทำเป็นแค่ร้านกาแฟแล้วก็ให้แค่ลูกค้าซักผ้าขึ้นมากินกาแฟอะไรเงี้ยครับ ได้ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อต๊อบโชติพงษ์แจ้งสว่างนะครับ เป็นเจ้าของร้าน AreaSlowBar ครับ มันต้องสืบเนื่องมาจากตอนผมทำ thesis เลยครับ เพราะว่าผมทำ thesis เกี่ยวกับกาแฟอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่าชอบทางด้านกาแฟอยู่แล้ว แล้วพอแบบเลิกจากการเป็นนักบอลอาชีพเนี่ย ก็เลยอยากกลับมาทำเป็น ไม่ได้เป็นร้านกาแฟ อยากทำเป็น community มากกว่าครับ ที่เกี่ยวกับกาแฟ แล้วก็คนที่ออกกำลังกายที่ชอบกินกาแฟอะไรเงี้ยครับ อยากให้เพื่อนๆมามีจุดส่วนร่วมหรือว่าสิ่งที่ชอบเหมือนกัน แล้วก็มารวมกันอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยครับ ผมเรียนเออจบคณะสถาปัตยกรรมครับ ถ้าเกิดพูดถึงฟุตบอลอาชีพก็คือมันเหมือนกับเป็นกีฬาที่ทำให้ผมได้เข้าไปเรียนในมหาลัยนี้ดีกว่าครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันมีโควต้านักกีฬาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ได้เข้าไปศึกษาในที่นี้แบบโดยที่แบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย มันก็เลยทำให้ไปสู่ถึงการเป็นนักฟุตบอลอาชีพต่อจากตอนเรียนจบ พอเล่นฟุตบอลอาชีพได้สามปีก็เลยคิดว่าแบบอยากจะออกไปทำตามความฝันอีกอย่างหนึ่งที่แบบอยากอยากจะทำอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบออกมาทำเป็นธุรกิจ เขาเรียกว่าคนละโลกเลยดีกว่าครับ อย่างเป็นนักฟุตบอลอาชีพอะเราจะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เราแค่ทำตามตาราง แล้วก็มีวินัยกับมัน แต่พอเรากลับมาทำธุรกิจอะมันมีเรื่องมากกว่านั้นที่ทำให้เราต้องคิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องการตลาด เรื่องการบริการลูกค้า หรือว่าปัญหาที่เราต้องเจอใหม่ๆอะไรครับ ซึ่งมันมันยากกว่า ไม่ใช่ว่ายากกว่า คือยากคนละแบบกับกับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพมากๆครับ ต้องพูดว่าท้าทายตั้งแต่ทำที่บ้านฉางแล้วครับ เพราะว่าด้วยไลฟ์สไตล์หรือว่าแนวทางการทำร้านของผมเนี่ยมันเป็นแนวทางที่คนบ้านฉางยังไม่ค่อยเข้าถึง หรือว่าเข้าใจในในแนวทางที่ผมจะทำอะไรเงี้ยครับ อยากให้คนที่นี่ได้เข้าถึงมันอะไรเงี้ยผมอยากให้มันมันเป็นพื้นที่สำหรับทุกคนก็ตามชื่อครับ area แปลว่าพื้นที่อะไรเงี้ยก็อยากอยากให้มันเป็นพื้นที่ที่แบบทุกคนมารวมกันที่นี่มาจอยหรือว่ามาแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอะไรเงี้ยก็เป็นระยะยาวก็คืออยากให้มันเป็น commu ที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าครับมีคนจากที่อื่นที่ไม่ใช่แค่คนบ้านเราหรือว่าแบบคนเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยมาอยากให้คนที่อื่นสัตหีบบางแสนจันทบุรีหรือว่าละแวกใกล้เคียงเงี้ยแบบรู้จัก commu ที่นี่แบบเพราะว่ามันแบบกลายเป็น commu ที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย ที่ทำร้านอะไรนะครับ ก็คือจะไม่ได้กะจะทำเป็นบาร์ครับกะทำเป็นแค่ร้านกาแฟแล้วก็ให้แค่ลูกค้าซักผ้าขึ้นมากินกาแฟอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าต่อยอดจากแค่อยากทำร้านกาแฟให้ลูกค้าซักผ้าก็เลยแบบกลายเป็นแบบมี community มี run club มีการออกไปวิ่งอะไรเงี้ยมีกิจกรรมเยอะเลยครับตอนนี้ก็ตอนนี้ที่เนี่ยมีกิจกรรมเออให้สอนปั้นเซรามิกแบบเบื้องต้น แต่ว่าเร็วๆนี้จะมีเวิร์กช็อปเพิ่มครับมีวาดรูปมีร้อยลูกปัด แล้วก็มีจัดสวนในโหล ซึ่งจะเป็นกลุ่มลูกค้าเนี่ยครับที่เขามามาที่ร้านแล้วมีมี contact กันแล้วเขาอยากเอาเวิร์กช็อปอะมาลงที่ร้านอะไรเงี้ยก็จะมีเวิร์กช็อปเพิ่มขึ้นมา มันทำให้ร้านมีกิจกรรมเยอะ เป็นกลายเป็นมันไม่ใช่แค่ร้านแล้วมันเป็น community ไปแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าร้านเราอ่ะมันเป็นทั้ง slow bar ขายกาแฟแล้วก็ขายเบียร์เฉพาะศุกร์เสาร์ใช่ไหมครับก็เลยแบบว่าล้อเลียนคำว่า slow bar ก็กลายเป็น slow beer อะไรเงี้ยครับก็คือแบบศุกร์เสาร์ก็จะกลายเป็น slow beer แทนก็เป็นประมาณนั้นไม่ได้แบบว่ามีพิไว้นี่อะไรมากมายครับก็คือแบบแค่ล้อเลียน slow bar เฉยๆครับผมว่าการที่จะให้คนที่เขาแบบคนพื้นที่เนี่ยเข้ามารู้หรือว่ามาสัมผัสร้านอะไรแบบนี้มันก็อาจจะยากกว่าที่กรุงเทพนิดนึงครับลูกค้าตอนนี้หรือว่า target ก็คืออาจจะเป็นคนที่เขาไปอยู่กรุงเทพแล้วกลับมาอยู่บ้านกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านมาทำงานที่บ้านอะไรเงี้ยครับก็อาจจะแบบเป็นลูกค้าในส่วนนั้นซะมากกว่านะครับก็ขอฝากร้าน AreaSlowBar นะครับเป็นร้านกาแฟเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับหยุดทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์วันเสาร์เนี่ยจะเป็น AreaSlowBeer นะครับก็ฝากให้มาเปิดประสบการณ์หรือว่าลองมาฟังดนตรีใหม่ๆดนตรีทางเลือกของร้านเราได้นะครับก็ ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับอ๋อร้านอยู่เส้นบูรพาพัฒน์ครับถ้าเกิดมาก็สังเกตร้านซักผ้าเลยครับอยู่บนร้านซักผ้าชั้นสามครับ